สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านฮิปโปเดียวเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาดู top 5 ลำโพงนะครับที่ขายดีที่สุดนะครับในตอนนี้ทางร้านฮิปโปของเรานะครับ มีรุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวที่ 1 เลยนะครับ top ขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เป็นดอกลำโพง 18 นิ้ว ทำนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวซีรีส์ยอดฮิตมากนะครับ มี ยอดขายนี่ เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Voice 4นะครับโครงหล่อนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับของตัวทำ18 นิ้ว เสียงดีนะครับ น้ำเสียงแจ่มๆอัดได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 1 ดอก ของทำตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ ราคา 1 ดอกอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับ ราคาไม่แรงมาก ถ้าใครที่กำลังมองหาดอกลำโพง 18 นิ้ว ไปใช้งานแนะนำเป็นตัวทำ18 นิ้วรุ่นนี้ครับของโอบอ้อมนะครับผม ราคาอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นดอกของ PR นะครับ PR ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ขายดีเหมือนกันนะครับ เป็นตัวซีรีส์โครงหล่อนะครับ ตัวนี้ไว้4นะครับ แม่เหล็ก 30 มิล นี่เลยครับแม่เหล็กขนาด 30 มิลนะครับ โครงสีส้มนะครับ ด้านหน้า แบบนี้ นะครับ กระดาษแบบหนาๆเลยครับผมไปใส่ตู้เทอร์โบตู้หน้าเปิดได้ครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ราคา 1 ดอกอยู่ที่ 3,000 บาทถ้วนนะครับ 3,000 บาทถ้วนนะครับ ตัว PR Audio แม่เหล็ก 30 มิลครับผมฝากด้วยครับอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากนะครับ ช่วงนี้เลยขอบอก และก็ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ขอบอกเลยว่า ยิ่งขายดีมากตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นดอกกิฟนะครับ เป็นรุ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น GPA 18100 นะครับ ตัวนี้แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับผม ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก 2 ก้อนนะของกิฟนะครับผม ตัวท็อปเลยนะครับโครงสีส้มนะครับ ไว้ใหญ่ครับตัวนี้นะครับ ด้านหนาอย่างนี้ด้านหน้าครับ ใครที่กำลังมองหาดอกกิฟนะครับ ไปใช้งานนะครับ ราคา1ดอกนะครับอยู่ที่ 5,865 บาทนะครับ 5,865 บาทนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ สวยๆเลยหนักหนักหนักแน่นนะครับ ถ้าใครไปใส่ตู้เทอร์โบตู้ BV นะครับ ตู้ W อย่างนี้ได้เลยครับผมแนะนำรุ่นนี้กิฟ GPA 18100 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ครับผม ตัวต่อมานะครับเป็นรุ่น PR Audio เหมือนกันนะครับ เป็นตัวแม่เหล็ก 2 ก้อนนะ ตัวนี้นะครับผม เป็นรุ่นโครงหล่อนะครับไว้4นะครับ กระดาษด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับหนาๆนี่เลย ครับสำหรับราคานะครับ1ดอกของตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เรา ขายเพียงราคา 3,300 บาทนะครับ 3,300 บาทเอาไปใส่ตู้เทอร์โบ BV นะครับ ตู้หน้าเปิดได้ครับผมเสียงดีๆแจ่มๆอัดได้แน่นๆเลยครับ แนะนำครับ PR Audio รุ่นนี้ครับ 3,300 บาทนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีเลยครับ ช่วงนี้ขอบอกเลยครับ การันตีในเรื่องของน้ำเสียงเสียงดีครับ ดอกพริกขี้หนู 18 นิ้ว ของคาเนะนะครับ ตัวนี้ไว้สีนะครับ โครงหล่อนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ นี่เลยนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์นะครับ อยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ peak ที่ 1,600นะครับผม8โอห์มนะครับตัวนี้ดอกที่8โอห์มโครงหล่อ นี่ครับผมราคาหนึ่งดอกอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับ 2,950 บาทครับที่ใครที่กำลังมองหานะครับดอกลำโพงมาใช้งาน ไว้ใส่ตู้นะครับอยู่ที่บ้านนะครับหรือลูกค้าซื้อจากทางร้านฮิปโปของเรานะครับใครสนใจดอกพริกขี้หนูรุ่นนี้เสียงดีนะครับ1ดอกอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่นี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ